สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึงคิวกับข้าวธรรมดาธรรมดา แบบชาวบ้านชาวบ้านอีกแล้วค่ะ วันนี้ได้ผักบุ้งมานะคะ ยอดสวยมาก เป็นผักบุ้งแก้วเนาะ ก็เลยเอามาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะหั่นแฉลบแฉลบเป็นบางๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาผัดเนี่ย เราก็จะได้สุกง่ายๆนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีเลยค่ะ เนื้อสัตว์วันนี้เราใช้เนื้อไก่นะคะ พริกแกงเผ็ดเนี่ยเราใช้พริกแกงเผ็ดที่ซื้อมานะคะ เป็นเจ้าประจำแล้วเราก็มาโขลกพริกขี้หนูกับกระเทียมเพิ่มอีกนะคะ ก็จะได้ความหอมมากๆเลยค่ะ แน่นอนว่าต้องเผ็ดเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ผัดจนกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ไฟแรงนิดนึงค่ะ แต่อย่าแรงมาก เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้ซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้ในไก่เนี่ยก็จะมีตับไก่ปนอยู่ด้วยนิดหน่อยนะคะ พอไก่สุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ปรุงไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ เราใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าผักบุ้งจะได้ไม่ดำนะคะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาเพิ่มความหอมนะคะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลค่ะ ชิมดูให้ถูกใจเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดส่งท้าย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งของเรา น่ากินมากๆเลย เรามาต่อกันด้วยอีกเมนูหนึ่งแก้เผ็ดนะคะ วันนี้ก็จะเจียวไข่ใส่เต้าหู้ค่ะ เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ แบบที่เป็นที่เราใช้สำหรับผัดไทยนั่นแหละค่ะ เอามาหั่นบางๆ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปด้วยค่ะ จะได้หอมๆเนาะ พยายามคุมไฟให้ดีนะคะ ของเราวันนี้ตั้งใจที่จะให้ขอบเขากรอบๆ ข้างในนุ่มๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวสองอย่างของบ้านเรา ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันจนถึงตอนนี้ค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเด็กสั้น เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่วิ่งไล่
<chuckles>
ยังไงเนาะเอาไปสีฟันมาถือไล่เนี่ย
เอาไล่ตีกันเหรอ
เอาเป็นสีฟันมาถือแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อย่างนี้แล้วถอนข้างเขาบอกมันบอก เก๋แล้วก็มันมีเขาเรียกนักขลาฮัตเตอร์เขารู้ไปอย่างไวเลย
อืม
เป็นเรือเด็กสั้น